วันนี้วันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็วันนี้ทางวัดต้องเจริญพรขออภัยด้วยถ้ามีเสียง ดัง อาจจะรบกวนบ้าง แต่ก็ขอความ เมตตาให้กับคณะ ช่างเขาได้ทำงานโดยความ สบายใจ ก็วันนี้ มีข้อคิด อะไรเล็กๆน้อยๆ เรื่อง เรื่องของ เวลา เวลาที่ เรา พบเจอ สื่อต่างๆ เช่นสมมุติว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์ต่างๆนี่ก็จะต้องมี โครงสร้างหรือโครงเรื่อง ของภาพยนตร์ แต่โดยปกติแล้วก็จะต้องมีไทม์ไลน์คือเส้นเวลา พระเอกคนนี้เกิดตรงนี้ แก่ตรงนี้ ตายนี่ไปรบไปสู้ไปชนะไปแพ้อย่างเงี้ย เป็นไทม์ไลน์ ของเวลา แล้วคนในโลกนี้เนี่ย ก็มีความคิดเช่นนั้นแหละ ว่าแต่ละอย่างทุกอย่างมันมีไทม์ไลน์ มีเส้นเวลา อย่าว่าแต่ เส้นเวลาของ ในวันวันหนึ่งเลยนะ เราก็ยังคิดว่ามันมีเวลา เอ่อ เส้นเวลาที่เป็นเขาบอกว่าเป็นร้อยเป็นพันปีอย่างเงี้ย เราก็มีความคิดว่ามันมีเวลานะ บอกว่าพีระมิดสร้างเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหม เราก็มีเวลา หรือว่าวันนี้เราจะทำอะไร พรุ่งนี้เราจะทำอะไร เราก็มีเส้นเวลา แต่เมื่อเช้านี้คิดอย่างหนึ่งว่าทำไมถึง คนสร้างภาพยนตร์ ไม่สร้างภาพยนตร์ที่มันไม่มีเส้นเวลาบ้าง โยมฟังแล้วก็โอ้ แล้วมันจะเป็นยังไง ไม่มีเส้นเวลา ก่อนอื่นเราต้อง เข้าใจก่อนว่า แล้วเวลาเนี่ยมันมีจริงไหม เราพูดถึงวัตถุสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราสามารถจับต้องได้ สัมผัสได้ โต๊ะเก้าอี้กระถางเนี่ยสัมผัสได้ สัมผัสได้ด้วย กายเราสัมผัส แต่ว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมล่ะ ความโกรธ ความพอใจ ความดีใจ ความเสียใจต่างๆ ก็สัมผัสได้ใน ส่วนที่เป็นนามธรรม คือใช้ ใจสัมผัส เอาแล้วเวลาล่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นพันปีนะ ไอ้เส้นเวลาตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ใช้ใจสัมผัส หรือใช้กายสัมผัส เวลานี่เป็นรูป หรือว่าเป็นนาม ก็เลยมีความคิดว่า ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกเอาไว้ว่า เวลามันเป็นสิ่งสมมุตินะ อันนี้เราต้องลองไป พิจารณาด้วยตัวเราว่าเวลานั้นเป็นสิ่งสมมุติจริงไหม สิ่งที่คนคิดว่ามันมีนะแต่มันไม่มีอ่ะ สิ่งที่คนคิดว่ามันมีหรือว่ายอมรับร่วมกันว่ามันมี พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอย่างนี้ก็เรียกว่า หนึ่งวัน เจ็ดวันก็เป็นหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ย สมมุติร่วมกันว่ามันมี เหมือนเขาบอกว่าหัวโขน ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็เป็นสมมุติ สมมุติเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติร่วมกันว่ามันมี มีอำนาจเป็นนายพันนายพลก็มีอำนาจ แต่ทำไมเป็นสมมุติเพราะว่า กลับไปบ้านก็ถอดหัวโขนแล้วก็เป็นคุณพ่อ เป็นสามีของภรรยาเป็นคุณพ่อของลูก จะไปสั่งซ้ายหันขวาหันก็ไม่ได้เนี่ยมันเป็นสมมุติในที่ที่หนึ่งในก่อนยอมรับยอมรับหนึ่งในประเทศประเทศหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกเวลามันก็เป็นสิ่งสมมุติเหมือนกัน สมมุติคนสมมุติร่วมกันว่ามันมันเป็นเรียกว่าหนึ่งวัน ถ้าเราไปอยู่นอกโลก มันก็อยู่เหนือนอกอิทธิพลของการหมุนของโลกของดวงอาทิตย์ก็ไม่มีนะกลางวันกลางคืนไม่ไม่มีเป็นเป็นวันๆอย่างเงี้ยนะ ต้องไปอาศัยอ้างอิงสมมุติของบนพื้นผิวโลกว่ามันผ่านไปกี่วันแล้ว กี่ชั่วโมงกี่กี่กี่วินาที ดังนั้น ก็เลยคิดว่าโอ้แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเข้าใจอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ไอ้ตัวเวลาเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีนะ มันเป็นสมมุติเนี่ย เมื่อเวลาเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะมีธรรมะสอนเราได้หลายอย่าง เช่น ช่วงนี้มีข่าวพระ เราก็บอกกับหลายๆคนหลายๆท่านว่า จริงๆก็มีมาในทุกยุคทุกสมัย เรื่องของพระ เรื่องของ ความเสื่อมเสียเรื่องของเอ่ออะไรต่างๆเหล่านี้ แม้กระทั่งในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ก็ยังมีนะ โยมเขาถามว่าอาจารย์รู้สึกยังไงเราก็ไม่ไม่รู้สึกยังไงนะเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องของเขา ตัวเราก็เป็นเรื่องของตัวเรา มนุษย์เราทุกคนมีหน้าที่ ดูแลการกระทำของตัวเราเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไปหัวเสียหรือว่าไป ดีใจเสียใจกับพฤติกรรมการกระทำของคนอื่น เพราะว่าตอนที่เราบวช เราก็บวชด้วยการตัดสินใจของตัวเราเองก็มีแต่เรื่องของตัวเรา กับเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ได้บวชเพื่อ หวังสรรเสริญลาภยศสักการะ หรือว่าไม่ได้บวชเพื่อไม่ได้บวชเพราะสังคมไม่ได้บวชเพราะหน้าตาไม่ได้บวชเพราะคนอื่น ไม่ได้บวชเพราะหวังจะให้ใครมาต้องเข้าใจเรา ดีๆพูดกับเราดีๆไม่ใช่มันก็เป็นแค่เรื่องของตัวเราแล้วก็เรื่องของธรรมะของการปฏิบัติธรรม แล้ว พอ โอปนยิโกถึงธรรมะของครูบาอาจารย์ที่พูดถึงว่าเวลาเป็นสิ่งสมมุตินะ ถ้าเกิดเราลบไทม์ไลน์เส้นเวลาไปนะ ก็คือความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงความ เปลี่ยนแปลงไปของ ธาตุวัตถุในโลกนี้นะ พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วก็คือ สังขาร นะร่างกายของพระองค์ก็เสื่อมสลายไปไปตาม กฎของธรรมชาติ ในสังขารในอายุในพระชนชีพของพระองค์ แม้นครูบาอาจารย์ก็ มรณภาพไป แต่ก็คือในโลกใบเดิมนะ ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นเวลา สองพันห้าร้อย ปีเนี่ย เราก็คือคิดว่าก็คืออยู่ในโลกเดียวกันกับพระองค์ ในโลกในยุคนั้นที่เราบอกยุคนั้นมันก็คือโลกใบนี้แหละ ซึ่งก็มีคนที่ทำดีทำชั่ว ทำชั่วก็อย่างที่เราในทราบในพุทธประวัติก็มี ทำสังฆเภททำสงฆ์ให้แตกแยกหรือทำพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตอะไรต่างๆทำดีก็มีดีในทุกยุคทุกสมัย ตลอดมา ดีจนเป็นพระอรหันต์ก็มีจนเยอะต่อเยอะนะ เมื่อเช้านี้ นั่งอ่านประวัติของคุณโยมอุบาสิกาบุญเรือนตรงบุญเต็ม ปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์ ประเด็นก็คือความ ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม นี่ ผลจะเป็นยังไงเนี่ย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วเวลาเรามองภาพรวมเวลาเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างมันก็คือเรื่องของตัวเรา สมาธิของตัวเราฉันทะของตัวเรากรรมการกระทำของตัวเราไม่มีเรื่องของคนอื่นเลย ไม่มีเรื่องของการกระทำของคนอื่นเลยจะสูงจะต่ำอะไรอันนั้นเรื่องของเขา แล้วผลมันก็จะเป็นผลที่เป็นอันอันหวังได้ ดังนั้นพอเมื่อพิจารณามาเรื่องของเวลาเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นสิ่งสมมุติเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือความ แปรเปลี่ยนไปความปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนไป ของสรรพสิ่ง ก็แปรเปลี่ยนไปของดวงอาทิตย์โลกหมุนรอบกันมันเขาก็เรียกว่าเป็นวัน แปรเปลี่ยนไปของ เข็มที่มันกระดิกเขาก็เรียกว่าเป็นวินาที แล้วก็มาต่อยอดรวมกันว่าเป็นชั่วโมงเป็นปีเป็นเดือนอะไรก็แล้วแต่ แต่มาโดยภาพรวมภาพกว้างหรือถอยมาอีกสักเก้าสองเก้าเราจะเห็นว่า อ๋อมันเป็นสิ่งสมมุติแล้วก็บางที่มันก็ไม่ได้ใช้สมมุตินั้น แต่สิ่งที่มันไม่ใช่สมมุติก็คือสิ่งที่มันเป็นสัจธรรม สัจธรรมคือความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ความไม่คงที่อยู่เหมือนเดิม หรือถ้าเรียกว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นความไม่แน่นอนเป็นความทนสภาพอยู่ได้ยาก เป็นสิ่งที่มิใช่ตัวมิใช่ตนไม่ควรไปยึดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถาวรยั่งยืน อันนี้เราพิจารณาอย่างนี้ก็จะได้ธรรมะว่าน้อม น้อมลงมาสู่ตัวเรา ถ้าเราคิดว่ามันมันเป็นเรื่องของอดีตอนาคตมันก็ไปส่งไปนอกตัวอยู่ไม่อยู่ปัจจุบัน หรือว่าเรามัวแต่สนใจคนอื่น ใจเราก็อยู่นอกตัวไม่ได้อยู่ที่ปัจจุบัน หลายๆปัญหาเลยของมนุษย์เรานะ บางทีเราเนี่ยมีความทุกข์อยู่ก้อนหนึ่งนะ มันจะมีประเด็นหลายประเด็น สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงเป็นเรื่องของตัวเรา ถ้าเรารู้จักแยกแยะได้อย่างนี้เราก็จะ ดำรงชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้น เรื่องของคนอื่นบางที เราไปแก้อะไรไม่ได้ เราก็ทำได้ในส่วนของของตัวเราในหลักนี้แหละศีลสมาธิปัญญา เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนา ให้มีความสุขความเจริญ เมื่อเราอยู่กับสมมุติก็ให้ใช้สมมุติให้เกิดประโยชน์ใช้ให้เป็น แล้วก็วางให้เป็น อยู่กับโลกก็ให้อยู่เหนือโลก อยู่กับสังคมก็ พอประมาณ ให้ทิ้งความสำคัญมาที่ที่กายที่ใจเราให้ทำตัวเราให้ เป็นคนดีทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ วันนี้ญาติโยมทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญในธรรมะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจริญพร